เผยช่างแต่งหน้าฝีมือดีของเมย์พิชญ์นาฏสวยตะลึงทั้งงาน เผยช่างแต่งหน้าฝีมือดีของเมย์พิชญ์นาฏเข้าสู่วิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมย์พิชญ์นาฏและไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสริการที่ได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะ โดยมีเหล่าเพื่อนพ้องและแขกผู้ใหญ่มาร่วมงานเป็นสักขีพยานรักของทั้งสองคู่เป็นจำนวนมาก และงานนี้บอกได้เลยว่าเจ้าสาวนั้นสวยออร่าเป็นที่จับตามองมากๆ จนหลายคนถามถึงช่างแต่งหน้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือป้อมวินิจช่างแต่งหน้าฝีมือปังระดับประเทศที่เหล่าดาราต่างพากันรุมแย่งตัว เรียกได้ว่าฝีมือนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะไม่ว่าใครที่ไหนที่ได้แต่งหน้าผ่านฝีมือเขาคนนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ